อาจจะแบบถอดเสื้อถอดเกงอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ อืม
เอออะไรอย่างนี้
อืม อืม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 บ้าง สวัสดีครับผมแหนมรณเดชนะครับ
ก็คนที่มาทีหลังเท่าไรก็คือช้า ต่อให้รักเขามากกว่าก็ไม่ได้
ก็สนุกดีเพราะว่าคราวนี้เราไปเล่นกับ อี ที ซี นะครับ คนไทยที่นู่นก็สนุกสนานดีครับ ผมว่าเวลามีงานไทยเฟสอะไรที่ต่างประเทศเนี่ย คนไทยสนุก เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นนักร้องตัวเล็กตัวใหญ่อะไร คนไทยแต่ละคนเขา enjoy ที่จะเจอเรา ซิงเกิลนี้ก็ประมาณว่าเป็นเพลงช้าๆ เป็นเปียโนนะครับ เปียโนคลาสสิกคลาสสิกหน่อยอะไรเงี้ย เพลงนี้ผมไม่ได้เล่นเลย ไม่มีกีตาร์เลยครับ มีกีตาร์โปร่งข้างหลังเบาๆนิดหน่อย แต่ว่า ไม่ได้แบบนั้นก็คืออยากให้เป็นเพลงฟังเป็นเปียโนเพราะๆอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมทำทำนองนะฮะ แล้วก็ทีมก็ทำเนื้อกัน แล้วก็บอกว่าธีมที่คิดได้ก็คือว่าตอนแรกเราเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมหันไปทางไหนแบบมีแต่คนบ่นนะว่าแบบไม่มีแฟนไม่มีคู่ครองไม่มีอะไรเงี้ย เราจะคุยกับใครอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าสุดท้ายมีคู่กันหมดแล้วหรืออะไร คือเราก็รู้สึกว่าอ้าวสรุปว่าเอ๊ะหรือเราจะธีมว่ามาเหมือนแบบว่าเป็นเพลงแบบ มาช้าไปไหมอะไรอย่างเงี้ย เออมันน่าจะเหมาะกับหลายคนที่เขาเรารู้สึกว่าเพราะเห็นก็หลายๆคนก็บ่นว่าตัวเองไม่มีคู่ใช่ไหมแต่พอสุดท้ายตัวเองจะไปจีบเขาหรือเขาจะมาจีบตัวเองเราก็ไม่เอาเขา มันก็ไม่เจอคนที่ใช่พอดี คือนึกออกไหมมันเป็นอะไรที่แบบเอ๊ะหรือเรามาช้าไป เออหรือเราไม่ใช่จริงๆอะไรอย่างนี้ ใช่ ก็ใน เอ็ม วี เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของคู่รักคู่หนึ่ง ซึ่ง แฟนเขามีลูกติดมาแล้วพอกลับมีลูกที่ไม่ใช่ลูกเขาเนี่ยผู้หญิงคนนี้พาหัวแก้วหัวแหวนสิ่งที่รักที่สุดมาเขาก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยแต่ว่าปรากฏว่ามันทำไม่ได้เต็มที่เพราะมันไม่ใช่ลูกเขาตัวลูกก็พยายามอยากจะอินไม่อินกับเราแต่อินกับพ่อมากกว่าพ่อจริงๆซึ่งมันก็คงเป็นอะไรที่กระอักกระอ่วนเหมือนกัน
ใน เอ็ม วี อย่างเงี้ยพี่แหนมชอบซีนไหนมากที่สุดซีนไหนที่แบบมันทัดใจสุดๆ
ผมชอบซีนที่ผมเล่นกีตาร์อยู่ตอนหลังอะ
ซีนตัวเองเลยอันนี้
<laughs> ผมชอบเป็นมวลรวมทั้งหมดนะผมว่าเรื่องมัน mood and tone มันใกล้เคียงกันน้องที่มาเล่นนะดีเด็กที่เขาแบบเออสื่อสารได้ดีผมชอบผมชอบทั้งหมดเลยท็อปก็ร้องไห้ออกมาตอนนั้นก็ดูเศร้าดีนะครับ ถ้าถามความรู้สึกตัวเองในสิ่งที่ผ่านมาไม่เคยก็ทำในสิ่งที่ในเวลานั้นมันฟ้ามันตัดสินใจมาแบบนั้นมันก็คือต้องอย่างนั้นแต่ถ้าถามว่าในเรื่องความรักมันมีแบบอย่างนี้ไหมที่เรารู้สึกว่าเรามาช้าไปก็ก็มีอยู่แล้วไม่งั้นมันคงไม่เป็นเพลงนี้บางทีเราก็เจอคนที่แบบ เฮ้ยเราก็ชอบอะแต่บางทีก็แบบเอ้า มีแฟนแล้วค่ะ จะได้ยินคำนี้บ่อยมากหรือว่าช้อยที่เราเลือกดันเป็นคนที่ใครๆเขาก็ชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเลยรู้สึกว่ามาช้าไปเรื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่แหนม มีชาลง challenge ไปเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากลองทำดูนะ ก็โอเคอาจจะไม่ได้เต้นแต่อาจจะทำเป็นอะไรอย่างอื่นครับ ใช่
ก็คือแบบว่าเพราะว่าสมัยนี้แบบคนก็เริ่ม
อืม อาจจะแบบถอดเสื้อถอดเกงอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
เออแบบ <laughs> อืม
เอออะไรอย่างนี้
อืม อืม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 
เออ
อืมบ้าง <laughs> ก็อยากจะบอกว่า คือชีวิตเนี่ยผมรู้สึกว่ามันถูกลิขิตมาแล้วนะ คือถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นผมเข้าใจว่ามันแสดงว่ามันคุณถูกเลือกมาอยู่ตรงนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำให้รู้สึกว่า อยู่ให้ได้อะ
อืม
แต่เชื่อว่าความทุกข์มันไม่ได้อยู่ตลอดหรอก วันหนึ่งมันก็ต้อง move on ต่อไปแต่มันจะบอกว่าอย่าคิดมากอย่าอะไรเนี่ยผมว่าไม่ได้ละ
เดิน อืม
คนเรามันเศร้ามันไม่เหมือนกันมันก็ต้องคิดอะ แต่เชื่อว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดมันจะช่วยเยียวยาเราใช่วันหนึ่งมันไม่ ถ้าคุณต้องเศร้าไปตลอดทั้งชีวิตผมไม่เชื่อขนาดนั้นมันจะต้องมีวันที่แบบ พระอาทิตย์ขึ้นบ้างอะใช่เพราะฉะนั้นรอเวลาเท่านั้นที่เป็นสิ่งที่เป็นเพื่อนเรา
ก็คนที่มาทีหลังเท่าไรก็คือช้า ต่อให้รักเขามากกว่าก็ไม่ได้
ก็ฝากเพลงทุกๆเพลงของแหนมนะครับที่ออกไปนะครับเอ๊ะบางคนอาจจะบอกหายไปไหนจริงๆเราไม่ได้หายนะเราก็ออกอยู่เรื่อยๆแต่บางทีเราอาจจะไม่ได้อยู่ในสื่ออะไรหลักเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนถามถึงว่าหายไปไหนแต่ว่าจริงๆไม่ได้หายไปไหนก็ยังออกเลยถ้าใครติดตามไอจงไอจีผมก็ยังใช้ชีวิตอยู่เหมือนปกตินะครับยังทำกิจกรรมอยู่เรื่อยๆยังมีเพลงออกปีหนึ่งเพลงสองเพลงอยู่เรื่อยๆนะครับก็ฝากทุกๆเพลงเลยดีกว่าไม่ต้องเพลงใหม่เพลงอะไรแต่ว่าทุกๆเพลงก็ไปกดได้ใน YouTube ในสตรีมมิ่งต่างๆมีหมดนะครับก็ถ้าคิดถึงกันก็ไปกดดูได้นะครับก็ฝากทุกๆเพลงเพราะฉะนั้นเราตั้งใจทำทุกเพลงหวังว่าจะชอบครับ